อาตมาภาพก็จะนำญาติโยมทั้งหลาย สวดมนต์ไหว้พระให้เกิดความเป็นสิริมงคล ให้เกิดความอุดมร่มเย็นเป็นสุข ให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มิตรภาพยั่งยืน คุณภาพชีวิตดีขึ้น ก็มีอยู่สามภาพนี่แหละ คือสุขภาพ มิตรภาพ คุณภาพ ถ้าจะเป็นภาพที่สี่ก็น่าจะเป็นเจ้าภาพ <laughs> สันติภาพ สันติภาพให้เกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นมา โลกทุกวันนี้ก็เป็นโลกที่เต็มไปด้วยศึกสงคราม ศึกสงครามที่เกิดขึ้นโดยการใช้ศัสตราวุธนั้น เกิดจากสงครามในอารมณ์ที่รบแล้วแพ้ตัวเอง ก็คิดจะไปเอาชนะคนอื่น มองเห็นคนอื่นเป็นข้าศึกศัตรูมากกว่ามองเห็นอารมณ์ของตัวเองเป็นข้าศึกศัตรูภายใน ก็เลยกระโดดออกจากร่าง ทิ้งร่าง ไปก่อสงครามภายนอก สติปัญญา วิชาความรู้ ความสามารถของมนุษย์ที่มีอยู่เหนือสัตว์เดรัจฉาน ก็ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดของสัตว์ผู้ประเสริฐแล้วนะ คิดค้นอะไร เอาเหล็กมาทำเหาะเหินเดินอากาศได้ ไปถึงดวงดาว เสกเนรมิตให้เกิดดาวเทียม ให้เกิดรถยนต์ ให้เกิดเครื่องบิน ให้เกิดสารพัดอย่างได้ เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่มนุษยชาติ แต่เหตุไฉนมนุษย์จึงสามารถก่อกรรมทำเข็ญ เข่นฆ่า บีฑา ซึ่งกันและกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์ ทิ้งนิวเคลียร์ ผลิตลูกกระสุน ผลิตเครื่องบิน ขนอาวุธไปทิ้งไปยิงกัน อยู่ในน้ำก็ตามยิงตามฆ่า มุดดินอยู่ขุดรูอยู่ก็ตามยิงตามฆ่า อยู่บนซอกไหนมนุษย์ถ้าเกลียดกัน ก็จะตามยิงตามฆ่า ให้สิ้นซากกันไป นั่นเพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์ของเรามองเห็นคนอื่นเป็นศัตรู ก็เลยก่อกรรมทำเข็ญกันไม่สิ้นสุด เราอยู่ด้วยกันแต่ไม่เป็นมิตรกัน หนีจากกันก็ไม่ได้ จะตัดทิ้งก็ไม่ได้ ท่านบอกว่า วิธีแก้ปัญหามีอยู่3ขั้นตอน 1. ยอมรับ ก็หมดปัญหา 2. ถ้ายอมรับไม่ได้ก็เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเองก็หมดปัญหาไป 3. ถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ต้องจากไป ยอมรับเปลี่ยนแปลงแล้วก็จากไป ถ้าเราบริกรรมอย่างนี้ได้ ปัญหาก็จะน้อยลง เหมือนเราบริกรรมว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ สุขทุกข์ปรากฏนินทาสรรเสริญ เป็นโลกธรรม เป็นธรรมดาของชาวโลก คนที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เรามัวแต่คิดว่าเขานินทาเรา แต่ลืมนึกไปว่าเราก็นินทาเขาเหมือนกัน <laughs> เรามัวแต่คิดว่าเขาเอาเปรียบเรา บางทีเราก็เอาเปรียบเขาเหมือนกัน แต่มันคนละขั้นตอน จนมองไม่เห็น เราคิดว่าเราสูญเสียบางที เราก็ได้กำไรจากการสูญเสียนั้นไม่น้อย ฉะนั้นการที่เราทั้งหลายมาอยู่ในช่วง จะสิ้นปีพุทธศักราช 2566 ก้าวขึ้นสู่ปีพุทธศักราช 2567 จึงเป็นช่วงระยะเวลาที่มีความสำคัญเป็นสำคัญขนาดไหน สำคัญตรงที่ว่าเรารอดมาได้ถึงวันนี้ หลายคนเพื่อนเรา คนที่เรารู้จักล้มหายตายจาก คนที่เรารู้จัก เจ็บไข้ได้ป่วยหนัก คนที่เรารู้จักหลายคน อยู่ในห้อง ICU ก็มี เขาหนักกว่าเรา แต่เรายังมานั่งสบายสบาย รับลมชมวิว มีความสุขพอประมาณได้ ถึงจะเจ็บไข้ได้ป่วย มีโรคอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าติดเตียง ล้มหมอนนอนเสื่อ ให้น้ำเกลือ กินยา เราก็มาอธิษฐานว่าเราโชคดีแล้ว โชคดีมหาศาล กว่าคนอีกจำนวนมากที่ไม่โชคดีเหมือนเรา บุญกุศลที่เราทำในวันนี้เราก็ส่งไปให้เขา นึกถึงเขา ให้เขาปลอดภัย ให้เขารักษาถูกโรคถูกหมอถูกยาถูกเวลา และให้โรคภัยไข้เจ็บของเรานั้น หายขาดบรรเทาทุเลาบรรเทาลง ให้ศัตรูกลายเป็นมิตร ให้คนที่อาฆาตพยาบาทเรา กลับมาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติ ให้โรคภัยไข้เจ็บที่เคยมีกับเราอยู่กับเรานั้น หายมลายหายสิ้นไป อย่าได้จองเวร อย่าได้มีเวรต่อกันและกัน สัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหารก็ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล สิ้นปีเราก็พูดอย่างนี้คิดอย่างนี้แหละคุณโยม แล้วเราก็จะได้สวดมนต์ทำสมาธิภาวนาพร้อมกัน สวดลักขีนะคุณโยมนะ สวดลักขีคืออิติปิโสแบบหลวงพ่อวิริยัง จะนานแค่ไหน ก็ดูกันแล้วกันว่าเราจะสวดได้แค่ไหน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ลักขีนี่เขาจะไล่ผี สวดแล้วบางทีคนกลัวต้องลุกจากที่นั่งไป ถ้าผีเข้าผีอะไรเนี่ยก็จะลุกลุกหายหายหนีหนีไปเลยนะ ลักขีนี่ไล่ผีดีนัก มันก็จะ
จะขึ้นบ้าน
ไปไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ตรงข้างใน
อยู่ตรงไหน
ข้างใน
ข้างใน ไปขึ้นบ้านกับยายเหรอ
กับพี่ต้อม
กับพี่ต้อม จะไปนอนแล้วใช่ไหม
ใช่
ง่วงไหม
ง่วง
โอ้ง่วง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 มากเลย ง่วงมากไหม
ง่วงมาก
นอนที่นี่ได้ไหม
นอนดีๆได้
นอนที่นี่ได้ นอนเลย นอน นอนเลยครับ นอนไหม อันไหน เดี๋ยวนอนเล่นก่อน นอนเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยไป สวดมนต์ก่อน รับพรก่อน ขอเชิญทุกท่าน หันหน้ามาทางองค์พระประธาน เราจะได้เห็นธรรมสถานอันตระหง่าน โอฬารงดงามยิ่งของเรา ที่ตรงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรสุธี มีเมตตา สร้างให้พวกเรามีที่ปฏิบัติธรรม สมาธิภาวนา เผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ เกิดจากตรงนี้ เป็นเมตตาอันยิ่งใหญ่ของท่าน สร้างเสร็จหลวงพ่อบอกว่า ใครจะดูแล ถ้าไม่ดูแลเดี๋ยวมันร้างนะ ท่านก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นปิยวิชโชดูแลนะ ครับผม <laughs> ก็เลยจำเป็นจะต้องมาดูแลให้สว่างไสวงดงาม ญาติโยมทั้งหลายก็ชื่นอกชื่นใจ นี่คือเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรสุธี ท่านเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ที่มีต่อพวกเราชาวคณะวัดพระรามเก้า ธรรมสถานแห่งนี้ ต่อไปขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น หลับตาลง อธิษฐานจิต ให้เป็นบุญเป็นกุศล ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ